ชาวลพบุรีในค่ำคืนนี้ด้วยอีกสักครู่เจอเจอแน่นอนกับศิลปินของเราในค่ำคืนนี้กับน้องเฟิร์สพลอยชิตาผู้เป็นคนไทยช่วงนี้อยู่กับพวกเราไปก่อนทรายทองแดนชาช่วงมาใช้หน้า เดี๋ยวบรรยากาศกันแล้วช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศ อี ดี เอ็ม สักหนึ่งช่วงแล้วกันครับผม วัยรุ่นลพบุรีคืนนี้ใครยังโสดและมาเที่ยวกับเพื่อนขอดูมือหน่อยได้ไหม
โยกย้ายกันหน่อยดีกว่าครับลพบุรีครับ
ลพบุรี
ลพบุรี
ลพบุรี โย โย โยเที่ยวทั่ว มาละมาลำวงไม่ดื่มกันชงและไม่ดื่มกันชา มาละมาลำวงแล้วมาเดินชมวงไม่ต้องมาสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงดูจากส่วนสงแล้วมาตกเข้าตาสาวเอ้ยไม่ต้องกังวลดูจากส่วนสงแล้วเธอเข้ามา
มาละมาลำวงแล้วไม่ดื่มกันชงแล้วไม่ดื่มกันชา มาละมาลำวงแล้วไม่ดื่มชงไม่ต้องชนะสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงดูจากส่วนสงเลยต้องลืมตาสาวเอ้ยไม่ต้องกังวลจากส่วนสงแล้วขยับเข้ามา
ที่มาสบายเป็นสิ่งที่กันจากเจอกันให้เรามาสัมภาษณ์แค่สิบพี่ไม่ใช่จะไม่เห็นว่าวันนี้แต่สกอร์เกี่ยวมาเลยที่เราเดียวไม่เจอแต่ยิ้มเยอะเราปวดปวดยิ้มยิ้มยิ้มที่พวกมันทำได้ก็ไม่ว่าชอบเจอไอ้น้องไม่ต้องไม่แน่ว่า
โอ้ฮะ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 โอ้เราไม่ดอกจังปี โอ้ฮะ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 โอ้เราไม่ดอกจังปี โอ้ฮะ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 โอ้เราไม่ดอกจังปีโอ้ฮะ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 โอ้เราไม่ดอกจังปี
สวัสดีสองสาวด้วย
มาแล้วมาลำวงแล้วไม่ดูกันชงแล้วไม่ดูกันชา มาแล้วมาลำวงแล้วไม่ดูชงไม่ต้องชนะสาวเอ้ยไม่ต้องยืนงงจากคนสงไม่ต้องลืมตาสาวเอ้ยไม่ต้องกังวลจากคนสงแล้วขยับเข้ามา
โอ้ฮะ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 โอ้ไม่ต้องจังปี โอ้ฮะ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 
โอ้ฮะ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 โอ้เราไม่ดอกจังปี โอ้ฮะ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 โอ้เราไม่ดอกจังปี
พี่น้องชาวลพบุรีที่อยู่โซนด้านหลังนะครับขยับเข้ามาด้านในกันได้เลยนะครับผม อีกสักครู่จะเจอแน่นอนกับศิลปินของเราในค่ำคืนนี้กับน้องเฟิร์สพลอยชิตา ใช่ไหม คนแชร์ลพบุรี แน่นอนว่าเป็นของกูไม่ธรรมชาติแต่ละคนใจรถแห่แน่นอนที่มาเห็นน้องให้ธรรมดา
หัวใจรถแห่
แน่นอน
เรียบร้อยน้อง
คนใจรถแห่แน่นอนว่าเป็นของกูไม่ธรรมชาติแต่ละคนใจรถแห่แน่นอนที่มาเห็นน้องให้ธรรมดา
หัวใจรถแห่
แน่นอน ก็โทษเอ้ยเคยดูแล้วมันธรรมชาติอย่าดูเราไปดูคนละมากระดาษทุกผู้สนใจอย่าขอไม่โทษเห็นเพียงแต่โยกของมึงของเราไปแล้วยังแบ่งไว้แล้วมันจะลงมาตายเพื่อนแล้วก็มีสิ่งที่ทุกแนวมันคือสิ่งที่ท้าทายหัวใจชอบทุกเรื่องของนะทุกทางก็ได้สิ่งที่ต้องมีไทยและแบบสบายและคงมีชโยโนนวีฐานคนที่เราแห่ได้กระจายใส่แล้วคงมีดีใจด้วยซ้ำที่ได้เป็นหัวใจ บอกเสียงนะ แม็กกี้ยักไป
หัวใจรถแห่
แน่นอนว่าเป็นของกูไม่ธรรมชาติแต่ละคนใจรถแห่แน่นอนที่มาเห็นน้อง
หัวใจรถแห่
แน่นอนเป็นของกูไม่ธรรมชาติแต่ละคนใจรถแห่แน่นอนที่มาเห็นน้อง
หัวใจรถแห่
สวัสดีด้วยครับ สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยครับผม ไปกันเลยช่วงนี้ครับเดี๋ยวไปตามหาลิกกี้ด้วยกันหน่อยแชร์ไป จัดไปวัยรุ่นฟันน้ำนมด้วย
มีมิจฉาชีพ
ย่อไม่มีเสียงเด็กวัดแข็งแรงเลยก็เรื่องอะไรกันพูดว่ามาแต่ได้ผู้เจ็ดวันมึงตั้งใจฟังและกว่าชีวิตก็ต้องวิ่งเลยก่อนเวลาสิ้นมันต้องวิ่งก่อนก่อนชีวิตก็ต้องวิ่งเลยก่อนที่ยังไม่สิ้นคือวิ่งเลยก่อนและนี่คือชาติทองสาวของเธอนั่งมองดาวที่ไม่มีคนว้าวว้าวมึงจะไม่ชาติชอบยากไม่มีคนรู้ตัวชาติและมึงต้องพยายามขนาดไหนที่ไม่ดูคนเดียวคนแน่ไหนและนี่คือชาติทองสี
เพื่อนรักร้อนแรงสัตว์แค่ซึ่งกันจับแต่ผมไม่เข้าแม่คุณแม่ไม่ให้กลับเอาเอาและเพื่อนเศร้าผมไม่บ้าแรงจับผมแฟนกันจับผมแฟนกันจับมาซื้อที่อยากอีสาน
เยี่ยมไม่ใช่มาแต่เนี้ยมันอยู่กับเราที่นี่ ทุกคนดีจะเป็นสาวผู้ไม่กินเราให้มันได้เย็นและนี่คือเสียงของเด็กวัด สิ่งที่บ่งบอกตัวตนที่เด่นนั้นแค่เรามานะว่ากูไม่ได้เก่งนะเรื่องแพ้ไอ้สมกูไม่ค่อยได้เก่งนะว่าไอ้กี้มันเป็นสกอร์ไปกับผู้บ่อย
ผู้เก่าเสมอ
อีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กไอ้ปนมต้องเป็นคนดีอยากมีสตรีแล้วเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแย่มองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวที่มี
เซอร์เซอร์ วันวันไม่เรียนกรรมศาสตร์แต่งหน้าแต่งตาละมือ ใส่เธอเธอเลยมือยือไอ้ไอ้ไอ้ไว้นี่ใช่มันต้องมาก่อนไม่ต้องยืมผมหรอกเพราะผมมันต้องจริง
โย่แล้วยินเสียงเขาเด็กนะแกแรงเหนื่อยกันมือเขาเด็กนะพูดเบาๆละลายไปเจ็ดวันมึงตั้งใจฟังนึกว่าซีรีส์ก็ต้องวิ่งมันก่อนเวลาซิ่งมันต้องวิ่งมาบอกพอจูวิ่งก็ต้องวิ่งไปก่อนที่พยายามไม่ที่คือเป็นก่อน
เพื่อนเพื่อนและกูรู้แล้วสักเธอสิ่งกันสักแต่ผมไม่ขับนะคุณแม่ไม่ให้ขับเอาเอาเพื่อนเพื่อนสาวผมมีปากแดงชัดผมสั่งกันชัดผมสั่งกันชัดแล้วเธอจริงนะอีสาน
อีกี้มันเป็นสกอยเลยกับผู้บ่อยผู้บ่าวเสมออีกี้ชอบไปสเกิร์ตก็แต่เพียงผู้บ่อยสงสัยไม่เวิร์กไอ้กระบอกต้องมันดีในอย่างมีสติแล้วเปลี่ยนไปเป็นเติร์ดแต่มองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวไม่มีโซโซ
อีกี้ลพบุรีส่งเสียงหน่อยเว้ย
พิเศษสำหรับคนโสดในคอนเสิร์ตคืนนี้ใครยังโสดโยกหน่อย โซ่เซ่โซ่เซ่โซ่เซ่อะไรกันน่ะโซ่เซ่โซ่เซ่ทำไมอ่ะโซ่เซ่โซ่เซ่สบายใจอ่ะโซ่เซ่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 อะไรกันน่ะโซ่เซ่โซ่เซ่ทำไมอ่ะโซ่เซ่โซ่เซ่สบายใจอะไรกันไปที่ไหนกันเนี่ยกูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูมาระเบิดเมาเมามันไอ้นั่นก็โสดไอ้นี่ก็โสดพวกกูคนโสดแล้วก็ล้วงมันที่ทาบนประกอบไม่ค่อยคล่องตัวมีตัวเป็นประกบตามตัวมันคืนนี้กูพร้อมใส่เดียวตัวตัวไม่มีเมียไม่มีผัวก็เชิญไปอลีทางให้ผมหน่อยแล้วผมชวนไม่ถอยนะพี่น้องวิ่งช้าที่ข้างซ้ายพี่เบรกไม่ได้ละเนี่ยอ่ะเก็บกดที่สดจัดที่ภาคปฏิบัติต้องใช้ธนบัตรถ้าได้รับเงินสดก็ไม่เป็นไรสแกนให้หน่อยนะพี่
ดูดีคนมีแฟนก็ดูดีคนไม่แฟนก็ดูดีคนไม่แฟนก็ว่า
โซ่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 อะไรกันนะโซ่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 ทำไมอ่ะโซ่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 ทำไมใช่อ่ะโซ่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 อะไรกันนะโซ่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 ทำไมอ่ะโซ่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 ทำไมใช่อะไรกัน เมารถเมาเรือเมาเหล้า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 โซ่โซ่เมากระท้อนอยู่ข้างหลังเวที
เมาติดโดนแล้ว
ก็เลยคนขี้อ่ะมีแค่น้ำเปล่าไม่เมาสองขาเลยไม่ห้ามความความความไอ้โซ่เชี่ย ชาหน้าดูโซ่ที่ไม่ได้ว่าจะมีรู้ว่าได้ อะไรของพี่มาแล้ว ดนตรีบรรเลงคืนเพลงคืนเพลงเราได้คืนยี่สิบบาทเลยไอ้หัวหน้ามีโมไม่กัน
คนนี้มันก็ดูดีคนนั้นมันก็ดูดีคนนี้มันก็
ซอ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 อะไรกันซอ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 ทำไมอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะซอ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 ทำไมอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะ กูเป็นคนโสดอยู่ในคอนเสิร์ตพวกกูไม่เป็นคนโสดไอ้งานโสดไอ้งานโสดพวกกูคนโสดมารู้กันที่ทางจะบอกได้ว่าตัวมีตัวมีตัวมาตัวมาเมื่อนี้กูขอใส่เดียวตัวตัวไม่มีไม่มีตัวเดียวช่วยกัน ใครมั่นใจว่ายังโสดโปรดโยกเข้ามา ซอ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 อะไรกันนะซอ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 ทำไมอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะซอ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 ทำไมอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะ ซอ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 อะไรกันอ่ะซอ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 ทำไมอ่ะซอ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 อะไรอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะซอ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 ทำไมอ่ะซอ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 อะไรกันอ่ะ เองกว่าเองจะโยกพี่จะเลิกแล้วพี่ ตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงสุดท้าย
เป็นยังไงครับ
นิ่งกริบเลยทีเดียวเชียว หนึ่งช่วงผ่านไปตรงนี้
แค่กระดิกขาผมก็ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วใช่ไหมหนึ่งช่วงผ่านไปตรงนี้กับพวกเราทรายทองจากจังหวัดชัยนาท
ครับผม
อย่างที่บอกศิลปินของเราในครับวันนี้
กับน้องเฟิร์สพรชิตาเนี่ยหนูเป็นคนไทย
ตอนนี้ตอนนี้
ครับผมนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์ดนตรีได้สลับสับเปลี่ยนวงสักครู่หนึ่ง
อุปกรณ์
และกันพี่น้องนะครับที่ได้ยินเสียงหล่อๆของผมตรงนี้นะครับผมที่ยังไม่เดินทางเข้ามาลานคอนเสิร์ต
หล่อมาก
นะครับรีบเข้ามากันได้เลยนะครับผมรีบเข้ามาจับจองพื้นที่จับจองเก้าอี้กันได้เลย
โซนด้านหน้ายังว่าง
อ่านะครับโซนด้านหน้ายังว่าง
ครับผม
นะครับเก้าอี้ตอนนี้นะครับเราเหลือจำนวนจำกัดแล้ว
จำกัดแล้วนะครับผมนั่งได้แต่ขออย่างเดียวอย่าเอากลับบ้านเท่านั้นพอนะครับผมไม่ใช่ของเราของส่วนของส่วนกลาง
เขากลับไม่ได้กลับไม่ได้
แต่มีคนเอากลับได้นะ
ฮะ
ไม่ใช่ตังไม่ใช่ไม่ใช่เก้าอี้นะที่เอากลับไป
อะไรฮะ
ตังนักร้องสาวเรา
อ่ะ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์
ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะขออนุญาตประกาศแล้วกันนะครับสำหรับอานะครับทรัพย์สินของท่าน
ครับ ครับ
นะครับกรุณาดูแลให้ดีที่สุดนะครับผม
เพราะว่า
นะครับในงานนี้เรามีมิจฉาชีพนะครับตอนนี้หลังเวทีนักร้องสาวผมโดนปล้นไปแล้ว
นะ โดนไปเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบนะครับตอนนี้โดนจริงๆนะอันนี้เราไม่ได้เล่นนะครับหลังเวทีเมื่อกี้นะครับของนักร้องหญิงเราหายไปแล้วเป็นจำนวน
อ่า ไม่รู้เผลอขึ้นมาร้องเพลงแป๊บเดียว
ลงไปเท่านั้นแหละ
ตังค์ไม่มีเลย
เฮ้ยแต่ดูดีๆมีใครขโมยไปซื้อเบียร์มากินเองหรือเปล่า
ไม่น่านะ
ไม่ไม่มีใช่ไหมนะครับฝากไปด้วย
นะครับทรัพย์สินของท่านนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเก็บไว้ดีๆนะครับเรามีมิจฉาชีพเดินอยู่ในงาน
ฝากไปด้วย ครับผม อ่า
นะครับผมและหลังเวทีเราโล่งซะขนาดนี้ใครจะหยิบไปจะอะไรก็เอาไปได้เลย
นะครับผม พอดีว่าเราขึ้นมาเวทีหมด ใช่นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมพี่ๆทุกคนดูแลรักษาข้าวของตัวสักนิดนึงนะครับพยายามอย่าลืมหรือว่าอย่าวางอ่าอย่าวางห่างจากตัวแล้วกัน
นะครับ ครับ อ่า
นะครับผมเพราะว่าเมื่อกี้โดนไปแล้วจริงๆอันนี้เราเรื่องจริงนะเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีตรงนี้ด้วยพี่โอ
อ่าเรื่อง นะครับขอบคุณทีมงานสามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปนะครับทีมงาน
ครับผม อ่า
เอ็ม ดี คนรุ่นใหม่ เอ็ม ดี Group นี่ขอบคุณส่วนราชการทุกภาคส่วนเลยทีเดียวนะครับนะที่ร่วมกันจัดงานดีๆงานยิ่งใหญ่ของจังหวัด
ครับผม อ่า นะครับ ครับผม
ลพบุรีนะครับกับงานกระท้อนหวานเจี๊ยบ
อ่า อ่า หวานเจี๊ยบหวานไปหวานวันเดียวไม่มีเจี๊ยบ
โอ้หวานเจี๊ยบเลยนะครับไม่ใช่กระท้อนอย่างเดียวด้วย
หวานเจี๊ยบเลยนะอ๋อ อะไรอ่ะ
สาวๆลพบุรีก็หวานเหลือเกิน
<laughs> พี่ชิมแล้วเหรอ
ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ
พี่ชิมแล้วเหรอครับ
อ่าผมไม่เคยชิมแต่มีคนบังคับ
อ่า
ใช่ไหมมือเปิดครับ
มือมือเปิดกูร้อนตัวซะแล้ว อ่ะช่วงนี้แล้วกันไม่ขัดจังหวะกันนานดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อนะครับผมอาจารย์นักดนตรีได้สลับสับเปลี่ยนวงสักครู่หนึ่งนะกันเดี๋ยวส่งต่อนะครับกับคุณเฟิร์สพรทิตานะครับค่ำคืนนี้พวกเราทรายทองแบนด์ขอตัวลาไปก่อนมีโอกาสคงได้เจอเจอกันใหม่ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครั
ครับผม อ่า ครับผม อ่า ครับผม สวัสดีครับ
บ